คณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดแสดงผลงานทางด้านดนตรีเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของนักศึกษาในคณะให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ งานนี้เป็นการโชว์ดนตรีในรูปแบบดนตรีคลาสสิก เราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันค่ะ
จริงแล้วเป็นงานของคณะดนตรีนะครับ School of Music ซึ่งจัดเป็นเหมือนลักษณะคอนเสิร์ตซีรีส์ตอนกลางวัน คอนเสิร์ตชื่อว่า Lunch Concert Series ก็คือจะให้เป็นกิจกรรมของนักศึกษาบ้างสลับกันมาเล่นดนตรีหลายๆแนว เพราะว่าถึงแม้ School of Music เองเนี่ยอาจจะสอนเน้นไปทางคลาสสิกกับแจ๊สแต่เราก็เปิดกว้างสำหรับดนตรีทุกๆแนวนะครับอย่างวันนี้ก็เราจะเห็นว่าเครื่องดนตรีเป็นเครื่องดนตรีที่ลักษณะที่อาจจะดูเป็นคลาสสิกแต่ว่าเราเล่นเพลงแทบจะไม่ใช่คลาสสิกเลยเล่นเป็นเพลงป๊อปสนุกๆอะไรเงี้ยสามารถเห็นว่าดนตรีสามารถเล่นได้ทุกแบบเลย แล้วก็โดยเฉพาะดนตรีคลาสสิกเองก็สามารถเข้าถึงผู้ฟังได้โดยไม่จำเป็นว่าที่เขาจะบอกกันว่า ฟังดนตรีคลาสสิกต้องอาจจะต้องอะไรนะปีนบันไดฟังหรือหูไม่ถึงจริงๆไม่ใช่เลย จะเห็นว่าวันนี้ก็คือเป็นเพลงที่สบายๆใครก็ฟังได้ครับครับก็จริงๆแล้วตอนนี้เป็นช่วงเรียกว่าเป็นยุคทองของดนตรีในบ้านเราเลยเพราะว่าเราจะเห็นว่าดนตรีเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่เพลงป๊อปละมีหลายๆสไตล์ ซึ่งทางคณะเราก็เห็นชัดตรงนี้เราก็พยายามอยากจะ ให้เรามาลองเล่นดนตรี ดนตรีไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ใช่ว่าโอ้โหดนตรีจะมีแต่คนถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เล่นยากไหมกว่าจะได้แบบนี้คำตอบคือจริง ๆ แล้วอยู่ที่คนเลย ยิ่งถ้าเกิดเราซ้อมเยอะ เราก็มีโอกาสที่จะเล่นได้แบบนักดนตรีหลาย ๆ คนอย่างนี้เลยครับ
เมื่อพูดถึงดนตรีคลาสสิกก็ต้องมีไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีเอกประกอบอย่างแน่นอน ดูแล้วจะฟังยากหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นับว่าดนตรีคลาสสิกก็ไม่ได้ฟังยากอย่างที่คิดนะคะ และบอกได้คำเดียวว่าเพื่อนๆ เล่นได้เก่งกันมากๆเลยค่ะ เริ่มหลงใหลเสียงดนตรีคลาสสิกซะแล้วสิ เอาเป็นว่าเราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆที่มาร่วมเล่นดนตรีให้เราฟังกันนิดนึงค่ะ
มาร่วมงานกันวันนี้ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ แล้วก็ ดีใจมากๆ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาฟังกันเยอะแยะเลยอยากมาร่วมงานกับทาง ABAC อีก เพราะว่าทุกคนให้ความเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากเลยค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ นักเรียนที่มีความสนใจทางด้านดนตรีก็อยากให้ หมั่นขยันฝึกซ้อมนะคะ เพราะว่าดนตรีเนี่ยต้องซ้อมอยู่ทุกวันเลยทิ้งไม่ได้นะคะ แล้วก็ ถ้ามีใจรักทางดนตรีก็มาเข้า ABAC ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเปิดสาขา ดนตรีสากลอยู่ทั้งไวโอลินเปียโน voice อะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนกันมาค่ะ
คือดนตรีก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นก็ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองชอบดนตรีอะไรอย่างนี้ก็ค้นพบตัวเองแล้วก็เรียนดนตรีเลยก็ได้ครับคือไม่จำเป็นต้องเรียนทางด้านอื่นแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบอะไรอย่างนี้เราทำชีวิตให้มีความสุขดีกว่าครับ
ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นระดับมัธยมปลายที่กำลังเตรียมตัวเอ็นนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กๆเลย ถ้ารู้ว่าเราเล่นดนตรีแล้วมีความสุขก็มาทางดนตรีได้ค่ะ เพราะว่าอาชีพดนตรีเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นทางเลือกของคนในปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นอาชีพที่สองที่เป็นทางเลือกที่เราไม่มีอะไรจะเลือกแล้ว ให้มาดูดนตรีก่อนค่ะ เป็นความสุขในอาชีพของเราจริงๆค่ะ
สำหรับดนตรีคลาสสิกก็ไม่ได้ฟังยากอย่างที่คิดนะคะ และยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นการเล่นดนตรีก็ถือเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราและผู้อื่นมีความสุข หากเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนสนใจ และมีใจรักเสียงเพลงและดนตรีแล้วก็คณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ความฝันของเพื่อนๆเป็นจริงค่ะ
ครับคณะดนตรีตอนนี้นะครับก็จะเปิด รับสมัคร ทั่วไปเนี่ยเราจะรับแบ่งเป็น 2 ภาคนะครับ2 department คือเป็น perform กับเป็นลักษณะ music business ซึ่ง music performance ก็เราจะเรียนในหลายแบบทั้งเพลงคลาสสิกก็ได้ ถ้าเราชอบเพลงแจ๊สก็ได้ หรือว่าเรียนการแต่งเพลงเป็น songwriting หรือเป็นพวกเทคโนโลยีดนตรีทำอย่างนี้ก็ได้ ส่วนในภาคของธุรกิจดนตรี ก็มีการปูทางเผื่อว่าสมมติว่าเราอยากจะทำเพลงเอง เราอยากจะเป็นนักดนตรี อาจจะไม่ใช่ตามค่ายเพลงละยุคนี้เราอยากจะทำเพลงเองขายเองเดี๋ยวนี้เรามี YouTube มี Facebook ถ้ากับเราสามารถโปรโมทได้ตัวเอง ถ้าที่นี่ก็จะสอนวิธีการว่าแล้วเราจะทำยังไง ถ้าเกิดมีเด็กบางคนบอกเนี่ยหนูอยากเป็นนักดนตรี ก็ถ้าเรียนที่นี่ก็จะสามารถทำได้เลยรู้เลยว่าจบไปแล้วเราจะสามารถ เป็นศิลปินได้เขาเรียกว่าอย่างที่ตอนนี้เขาเรียกอินดี้เราสามารถเป็นศิลปินได้โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีค่ายเพลงแล้วก็ได้ครับ